สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ FC ครับ
บ FC ทุกท่านครับผม
อ่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันบรรยากาศช่วงแรงๆเนาะ
ครับ
คือจังที่อ่านัด
บอกไปเมื่อเช้า
อ่านัดกันไว้แล้วเด้
ครับ
นะอ่าหลังจากที่มื้อเช้านี้ตีหาเพิ่นให้เข้าไปหาเพิ่นในส่วนอาจารย์ไข่
ครับ
เนาะอาจารย์ไข่ไม่เดียวละ
เพิ่นเพิ่นส่งข้อความมาที่หา
ตีห้า
ครับ เพิ่นบอกให้ผมเขาไปเก้าโมง
อืม ให้ไปเก้าโมงครึ่ง
อ่าเก้าโมงครึ่ง
นั่น
ครับ ให้เขาไปเก้าโมงครึ่ง
เห็นบ่ อ่า
เก้าโมงครึ่งมื้อนี้บ่คะ
ครับผมก็
เก้าโมงครึ่งเมื่อเช้านี่ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วบ่คะ
อ่าแต่ว่าก็ยังบ่มีโอกาสได้มานั่งทำคลิปเนื่องจากว่าคนมีโชคก็ยังบ่ว่าง ตัวผมเองก็ยังบ่ว่างข้าไปอ่าอนุโมทนาเกียรตินาคน้ำเพิ่นอยู่
วัดปูธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเนาะ
นะวัดพุทธิดง012
ครับ
อันจะเฝ้าค่ะจะเฝ้าเด้อแกงข้าวเนี่ยค่ะ
อ่า แต่ว่านั่นเห็นบ่เพิ่นเพิ่นให้มานี่เห็นบ่นี่
นั่นนั่นนั่น เลข
แกงข้าวเนี่ยค่ะ
ฮะ
เพิ่นให้มาโอ้
บ่เป็นหยังเขาบอกก็ได้เขาบอกเลยเอออาจารย์ปูเนาะ
เพิ่นให้มาเจ็ดสี่
ตัวเดียวโคโล
แม่นคืออ่าคือปูเกียรตินาคเด้
ครับ
อ่าบ่แม่นพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสอง
แมน
อ่า วัดนี้มีอยู่สองรูป
ครับ
เนาะซึ่งปูเกียรตินาคเพิ่นก็ให้มาเจ็ดสี่
ตัวเดียว
โตเดียวโคโลเลย ออกแล้วสองน้อย
ออกเลย ออกแล้วสองน้อย
อืมเหลือแต่เล่า
เอ้าตอนนี้มันทุ่มทุ่มกว่าๆแล้วเนาะ
ค่ะ
ยังยังท่านยังท่านอยู่
อ่า
ทุ่ม
ท่านบ่ท่านบ่
ทุ่มยี่สิบนาที
โอ้แต่ว่ากว่าเขาจะเฮ็ดคลิปก็น่าจะบ่ทันแล้วล่ะ
บ่
ครับ
อืมนั่น
แต่บ่เป็นหยังเขาก็ได้นำเสนอแจ้ง FC ไปแล้วครับ
เออก็เขาก็บอกแล้ว ผู้ใดมักข้ามต่างประเทศก็ไป
ครับ
อ่าผู้ใดมักเลขไงแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ระบุว่าเป็นใหญ่หรือเป็นน้อยหรือจังไดเพิ่นก็บ่ได้ระบุเนาะ
แมน
แต่ว่าที่แน่ๆคือรู้แล้วล่ะว่าเขาน้อยสองน้อยเนาะ
ค่ะ
ครับ
น้อยหนึ่งออกเจ็ดสี่น้อยหนึ่งออกสี่เจ็ด
ครับ
น้อยหนึ่งออกเจ็ดสี่น้อยหนึ่งก็ออกเจ็ดสี่ค่ะ
เอาเจ็ดสี่ทั้งสองอันตรงๆ
บ่เอ้า
ใช่ค่ะ
เอ้าตั้งว่าเถอะ
อืมตรงๆเลยจ้ะเนี่ย
หนึ่งน้อยออกเจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งน้อยก็ออกเจ็ดสี่
นอยนอยแรกนี่คือนอย
น้อยปกติออกเจ็ดสี่น้อย
นอยปกติออกเจ็ดสี่
น้อย VIP ก็ออกเจ็ดสี่ค่ะ
นอย VIP ก็ออกเจ็ดสี่
โอ้บ่แม่นธรรมดาเมื่อนี้นี่ผมผมสังเกตอยู่ดิผมสังเกตเล่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วอ้ำอึ้งอึ้งจังสิบอกดีบ่บอกดีหลุดปากออกมาเขียนได้เลขเจ็ดสี่นี่
ครับ อืม
FC โทรมาบอกแล้วเจ็ดสี่มาล่างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ลูก ฟันไปเลย ว่าสั่น
เอ๊ะ
FC โทรมานี่เบิ่งคลิปแล้ว
หมายถึงร่างรัฐบาลมันบ่
รัฐบาล แต่เฮาบ่ได้เว้าเรื่องน้อยนี่นี่ตอนนี้แต่ว่าบัดนี้
อ่า
มันสิออกนอกเรื่องแล้วตอนนี้ เนาะ
ครับ
วกกลับขึ้นมาอีกเลี้ยวกลับมันเอาไป
ครับยูเทิร์นยูเทิร์นก่อนยูเทิร์นก่อน
เออ เออยูเทิร์น
ครับ
เลี้ยวกลับมา มาเว้าเรื่องอ่า
อาจารย์ไข่
อาจารย์ไข่ซะเนาะ
เพิ่นให้ครับ เพิ่นให้ไปเก้าโมงครึ่ง
หลังอืมเพิ่นให้ไปเก้าโมงครึ่งให้ไปสองคน
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
แมนให้ไปสองคน
อืมลังคนมาตีกันบอกว่า เออ เป็นปริศนาหรือเปล่าอ่าเพิ่นให้ปริศนาไม่คิดหรือเปล่าว่าซั่นตอนนี้เฮาสองคนได้เข้าไปตรวจสอบไปสอบถามเรียบร้อย
ครับ
เพิ่นบอกว่าสูอย่าปึกหลาย
อืม
อืม มันบ่แม่นปริศนาตัวนั้น
นะ
ว่าซั่นอืมเลขงวดว่างนึงก็คือว่ากันโง่แท้คือว่ากันขี้ไล่แท้ว่าซั่นบ่แม่นเลขออกแล้วค่อยมาเว้าดิว่าซั่น
ครับ
แม่ครูก็บอกอยู่เด้หลัก เสมาอ้อมรอบสี่หลัก
เออ
อยู่ในหลักก็เก้าห้าเป็นหยังค่อยบ่เอาสี่ใส่เพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นวาจั่งซั่น
เลยสิไปฮู้คักปานนั้น
แม่นอยู่ค่ะ
อ่า
เนาะ
ปู่เพิ่นก็มาบอกแม่ครูอยู่นั่นเด้
มีแต่ผู้ปึกๆ
เออ
เป็นหยังสูคือบ่เอา
ได้อยู่
ผู้หญิงสี่คน
เออแม่ยิงกับสี่
โอ้ยมันก็คิดบ่
อืม
คน
ฮอดเนาะมันก็คิดบ่ฮอด
แม่แล้วน้ำซ้ำย่ำย่ำว่าหลักเสมาสี่หลักน่ะมีเลขเก้าห้าอยู่หั่นก็เป็นหยังคือบ่เอาเก้าห้าสี่หลังหันมาแม่ครูก็มาฝันว่ามีแม่ยิ่งสี่คนยืนอยู่หน้าประตูโขง
จ้ะ ประตูโค้ง
ครับ
แน่ให้ซี่บัดนี้คือบ่ซื้อว่าซั่น
อืม
อืม
หมายถึงว่าในส่วนนี้ที่เป็นอาจารย์เว้าหรือว่าภูมิผ้าเล่าเว้าก็บ่จัก
ครับ
อันนี้ตามตามตามที่เดียวเบิ่งน่ะ
ค่ะ
ครับ
ในในในเวลานั้นนะ
ครับ
ในขณะนั้นน่ะ
อืม
อันน่ะคือมันจะว่าเดี๋ยวเบิ่งหน้าแม่นจังไดเนาะนี่ผมเล็งเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งหน้าแม่นจังไดเนาะเป็นตะแลนหรือบ่แลนเนาะอืม
แม่นให้บ่แม่นแม่นให้บ่แม่นติ
แม่นหรือบ่แม่นเนาะนี่ซั่นดอก ผมก็สังเกตอยู่นี่แม่นอาจารย์นี่แม่นจังไดเนาะนี่ซั่นดอก
เออ
เพราะว่า
ครับ
สูคือโง่แท้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
มาคันเว้าลักษณะจั่งซั้นบ่แน่เดะอาจจะเป็นปู่ก็ได้เดะ
นั่นล่ะ
แม่นเพราะว่า
ก็คือ
เพราะว่าตัวแม่ครู่แม่ครู่ก็มั่นใจว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้เพิ่นให้อยู่แหมค่ะ เพิ่นให้อยู่แต่ว่าหมายถึงว่าทีมงานของเฮาหลาย
ครับ
ๆ คนนี่เพิ่นซื้อนำบ่ได้เนาะเพิ่นซื้อได้ก็แม่ครู่ผู้เดียวบังเอิญแม่ครู่บ่มักสี่
ครับ ครับ
แม่ครู่ก็คิดอยู่ว่าอย่าว่าสี่หลัก
อืม
อืม
นี่เป็นสี่อีกนำเด้อพอมื้อสุดท้ายก็เห็นแม่ยิ่งอีกสี่คน
อืม มายืนยิ้มอยู่ให้เบิ่งอะติ
ครับ อืม
แม่นเพิ่นก็ยืนยิ้มซื่อๆ
ครับ
อืม
แต่เพิ่นบ่เฮ็ดหยังคือยืนสี่คนแบบเรียงกันเด้มีหนึ่งมีสองแล้วก็หนึ่งสองสี่สี่
อืม ยืนเป็น
อืม
คน
สี่เหลี่ยม
ครับ
เป็นสี่เหลี่ยมคือจังเสาเสมา
อืมคือเสา
อ
นี่ล่ะ
เสมาอ้าว
ื
จ้า
ม
แล้วบาดนี้
ยืนแบบนั้น
ที่สำคัญน่ะ ประโยคแรกที่เราเว้าสูคือโง่แท้เลยไปฮอด
จ้า
ครับ
สูคือโง่แท้ก็ให้แม่ครูไปแล้วนี่เลขอยู่
อืม
หลักมันก็เก้าห้าอยู่สี่หลักสูเปียงคือบ่เอาสี่ใส่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าโดยปกติเพิ่นบ่ได้เว้ากับ
อ้าว
Bunya พารวยสูจักเที่ยเดะล่ะ
บ่ได้ว่า
บ่บ่บ่ปกติ
เออบ่ได้ว่า
อืม
เพิ่นบ่เว้าจั่งซี้
อืม
คือว่ากันโง่แท้บัด
อืมเพิ่นว่าสูนี่บ่แม่นแล้วล่ะ
อ้าว แม่นแนวใดผมก็สิงตาเบิ่งแม่นจั่งใดเนาะเป็นตาใส่เกียร์หมาหรือยังเนาะว่าซั่นดอกว่า
อืม
เพิ่นสิให้กูบ่น้อว่าติ
อืม
เออ
แล้วเพิ่นก็เลยวางซั่น
ก็จั่งว่าอยู่ ครับ
เนาะเพิ่นพอดีเพิ่นวางซั่นแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติที่บัดก็มาเว้าเรื่องเรื่องอ่า
ปริศนาบ่คะ
มาเว้าเรื่องปริศนาใหม่
อืม
คือว่าถิ่ม
บัดนี้เพิ่นให้ในลักษณะนี้บัดนี้ เพิ่นให้ในลักษณะใดเจ้าว่า เจ้านั่งอยู่นำข่อยอยู่เอา
ผมว่าสิเป็นปริศนาน่ะ ปริศนาที่เรา
ปริศนา
เจ้าจำบ่เจ้าจำคำเว้าแรกที่เพิ่นเว้าเว้าข่อยได้บ่หลังจากที่เพิ่นว่าสูคือโง่แล้วน่ะอ่าพอดีเว้าจั่งซั้นเพิ่นว่าชี้มาหาข่อย
ฟังเว้า จะ
เจ้าย่างขึ้นมาหรือเปล่าเนาะเจ้าย่างขึ้นมาไปตอนนั้น
แม่นผมผมย่างอยู่บันได
บ่
ผมย่างขึ้นมาฮอดบันได
เออแม่นแม่นเจ้าอยู่ช่วงบันไดเนาะช่วงนั้นเนาะ
อา ครับ
พอดีวางสั้นแล้วก็เลยบอกว่า ปีหนึงมีจักมื้อ
แม่นได้ยินเลยคำนี้ล่ะ ผมย่างมาฮอดบันได
ปีหนึงมีจักมื้ออ้าวคือวางสั้นเนาะข่อยบ่แม่นคนปึกปานใดบ่สิบ่รู้จักว่าปีหนึงมีจักมื้อเนาะคือถามจังซี่วะ
เออ บัดนี้เลาก็หันมาหาผมปีหนึ่งมีจักมื้อเลาก็ถามอีกคำคำเดียวกันล่ะ
อืม อืม
ปีหนึ่งมีจักมื้อ
อืม
เออ
365วัน หรือบางปีก็อาจสิ366เป็นไปได้บ่
เป็นไปได้364เป็นไปได้บ่
บ่
บ่ได้บ่
อืมเพราะเพราะก็สิวางซั่นนี่
มันมียี่สิบเก้ากับยี่สิบแปดเด้
บ่อ๋อ
มันมี29 กับ28
ค่ะ
365 กับ 366 เนาะ
แม่น
โอ้
เพิ่นก็บ่เว้าหยังไปหน้ามาหลังนี่
ครับ
พอดีเพิ่นว่าปีหนึงมีจักมื้อว่าซั่นผมก็เว้า365 366แล้วก็บ่เว้าหยังนี่มิดจริงๆอยู่
ครับ อืม
พอดีวางซั่นแมันว่าเจ้าว่าย่างขึ้นมานั่งกะทิมยาซองหนึงให้เจ้าโลดเอาว่าซั่น
เออ
แปลกดีคือกัน
ผม ผมก็คิดอยู่เดะงวดนั้นไปเลาให้ไข่มางวดนี้เลาก็ถิ้มยาซองมาจั่งซี้ซั้นเดะ
บ่แม่นเจ้าบ่มีเงินซื้อบ่
อืมบ่ได้ขอบ่ได้หยังนี่ล่ะ
ใน
เออ
ในยาซองมีเลขบ่ค่ะซองซองยาสูบ
ยาที่เพิ่นโยนให้เนี่ย เป็น SMS เขียว อืม
อืม
โอ้ยก็สามสิบห้าบาทแล้วครับ
ฮะ
สามสิบห้าบาท
35 บาท
มันสิได้ 35บาท
มันสิได้
SMS เขียวเนาะ
L L M หรือ L S
SMS
SMS
O S M S
อ่า SMS เขียวมันเขียนอยู่ในหั่น
ได้อยู่ครับ
หืม
ได้
โอ้ยบ่ได้ละเนาะ
หกสิบห้าคนบอก
บ่เหลียว65 70พุ่นละเนาะ
บอก
แต่ว่า
อันนี้บ่ข่อยก็บ่สูบยาดอกว่าเพิ่นข่อยก็ได้แต่ว่าข่อย
เออแต่ว่าก็แปลกใจอยู่เดะ
อืม
บ้าแต่เก่า ปัญหา
หกสิบ
ปกติเลาก็
อืม
เลาก็เอาเวลาไปเนาะก็ไปเลาก็แน่ๆกาแฟกินแหม ไปฮอดเลาก็สิบอกว่าจั่งซั้น
อืม
หกสิบหกบาท
ครับ
กินกาแฟแล้วก็สินั่ง
SMS
อ่า สนทนากับเพิ่นเนาะ
ครับ
สาม
นั่งสนทนากัน บัดนี้เลาก็สิมีขนมแหน่
อืม
ว่านี่นี่ขนม เนี่ยเลาก็จะส่วนปกติก็สิมีแต่ของกิน
อืม
ขนมแหน่ อ่า หมากไม้หมากนั้นแหน่นะ เพิ่นก็สิเอามาให้จั่งซี้แหม
ค่ะ
อืม
บัดนี้ถิ้มยาซองป๊อกล็อกลงมา เอ้า แปลก
นี่ล่ะมันมันแปลกแต่ว่าแต่
มื้อมื้อนี้แปลกเดะ
แต่ว่าแต่ว่าหนูเบิ่งราคาหกสิบหกบาทเด้ค่ะ
ว่ามื้องวดนี้แปลกมาก ถิ่มมาเลย
SMS เขียว สามใบ
แต่ละหม้องขายบ่เท่ากัน
เออ
อืม
แต่ละหม้องขายบ่เท่ากัน
แม่น
แม่นบ่
แต่ว่าก็เลยบ้าคือสิแม่นน้อคือสิปริศนาอีกบ่น้อก็เลยเอามาเบิ่งพิจารณากันตัวเลข
ก็เว้ากันอยู่เฮาเว้ากันอยู่แต่ว่าตัวเลขอยู่ในซองนี่หลายกว่าตลาด
เออ
ตัวเลข เพราะฉะนั้นสิมายึดติดตรงนั้นบ่ได้เฮ้ยสิเป็นเลขเก่าที่มาบ่20มวนเด้
ยี่สิบม้วนบ่
หึ
ยี่อ๋อแม่นอันหนึงมันมียี่สิบม้วนเนาะ
แม่น
ยี่สิบม้วนบ้าสิมาอยู่บ่เลขเก่านี่หึ
มันก็เป็นไปได้เนาะก็คือคือเฮามาวิเคราะห์คำเว้าเพิ่นอ่าตอนนี้เฮาวิเคราะห์ดิ
ครับ
เฮาบ่ได้ว่าตัวเลขแต่ว่าที่จริงแล้วอ่ากุ้งฝอยเพิ่นน่ะโอเคแล้วล่ะคือ19แล้วล่ะ
ครับ อันนี้คืออยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ครับ คือสิบ่ไปไส
นั่นล่ะ
ครับ
ปัญหาใหม่นี่คือ ปีหนึ่งมีจักมื้อแล้วก็ทีมยาซ่องมาหรือตรงทีมยาซ่องที่เป็นปัญหาบ่ซั่นนี่หรือเพิ่นอยากให้ให้เฮาปอดเป็นมะเร็งบ่ซั่นนี่
ครับ จังวะ
อืม
หรือว่าเราเพิ่นสิให้ปัญหาเข้าแบบ ตัวที่สามบ่มาเพิ่มมาแต่ว่าปีหนึ่งนี่มันก็สามตัวแล้วดิเนาะ
ปีหนึ่งก็สามหกห้าสามห้าหกนี่แหละ
เออสามสามหกห้าสามหกหก
อืมสามหกหกอยู่นะ
เด็ด
หรือว่ายาซ่องมันมียี่สิบม้วน มันก็เป็นกองกองสี่เหลี่ยม
อืม
โอ้บอกก็เว้ายากกว่าตียากตียาก
เอา FC วิเคราะห์ซอยกัน
เออ
อ่า เห็นเป็นจังไดก็ว่ากันมา เพราะว่าเพิ่นว่าจังซั่นเด้เพิ่นบ่เว้าหยังต่อไปเนาะ
บ่เว้าหยัง
บ่เว้าหยังนอกนั้นก็มีแต่เว้าเรื่องเออเนี่ยเงิน FC โอนมานี่ข้อยก็เฮ็ดแล้วเด้อนี่เพิ่นก็ก่ออิฐเนาะเพิ่นก่ออิฐก้อมศาลาแล้วก็เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดกันสาดนะเพราะว่ายามฝนตกฝนสาดเข้ามาศาลาเพิ่น
แม่นครับ ครับ แม่น
เนาะ
แต่ว่าก็เหลืออีกหลายเติบอยู่
เดี๋ยวอีกหลายเติบก็ก็ยังบ่แล้วดอก
ครับเหลืออีกหลายเติบอยู่ครับค่อยๆค่อยๆเฮ็ดไปครับ
ก่ออิฐอ่าอ้อมไว้ข้างละ4ก้อน
ครับ
อ่าต่อไปก็เพิ่นก็สิใส่หน้าตรงหน้าต่างจั่งซี้นะ
ครับ
คิดว่าจั่งใดน่ะมีความคิดเห็นว่าจั่งใดเพิ่นเพิ่นถามจั่งซั้นแล้วก็ให้บุหรี่มานี่มีความคิดเห็นจั่งใดเจ้ามีความคิดเห็นที่แตกต่างหมู่บ่
ผมว่าตัว ตัวปีหนึ่งนี่ มีจักมื้อนี่ น่าจะเป็นปริศนาเพิ่นแล้วล่ะ แล้วไอ้ที่ถิ่มลงมานี่ เพิ่นสิให้ลดบ่
ลงบ่
เออ ลงบ่ให้ลงแต้มบ่คือจั่งใด
โอ้อันนี้มันก็น่าคิดอยู่เนาะ
เออ
ทิ่มยาซองมา
แม่นถิ่มลง
อืม
ถิ่มป๊อกล็อกลงมา
เอ้าเฮาก็บ่อิหยังล่ะพันเพิ่นมีแฮ่งมีคนว่าข้อยอยู่เจ้าหัวล้านลื่นคูไหลว่าซั่นอย่าหัวล้านลื่นพระไหลอย่าเก่งกว่าพระไหลเพิ่นว่าบ่แม่นเก่งกว่าพระเว้าสู่ฟังซะเด้เดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ ครับเว้าสู่ฟัง
บ่แม่นเก่งกว่าพระน่ะ จั่งใดก็โอ้ยคันว่าพระแล้วก็อยากย่อมือสุดศอกเนาะจั่งใดก็ให้เกียรติเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดเฮาว่าจั่งซั้นเด้
เออ ครับ
เนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวจั่งใดก็อันนี้ในส่วนของปริศนาเนาะเราก็เอามาขบคิดกันไปก่อน
อืม อืม ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจั่งใดอีกจักสองสามมื้อ
สองสามมื้อมีเฉลยแน่นอน
ครับ ถ้าเพิ่นบ่โทรมาตามเด้
เพิ่นโทรอยู่ดอก เพิ่นสิโทรอยู่ เพิ่นย้านเฮาบ่ได้คือหยังนี่โธ่แม่นธรรมดา เพิ่นอยากเว้าคือหยังนี่
บ่หมาย หมายถึงว่าสองสามมื้อนี่ ถ้าเพิ่นบ่โทรมาตามก็สิสองสามมื้อจั่งค่อยสิเข้าไป
เออ อีก อีกคำหนึ่งเพิ่นวาจั่งซี้อีกคำหนึ่งเพิ่นวาจั่งซี้ที่ผมเข้าไปที่แรกน่ะ
ครับ
ข้าอยู่นี่เว้าจั่งใดก็บ่ออกว่ามันมีคนบีบคอไว้ระหว่างซี้
อืม
สิบอกซี้น่ะสิเว้าว่าซี้เอาซี้ใส่เด้อเอาซี้ใส่เด้อ
อืม
เนี่ยข้าอยู่นี่เว้าเว้าก็เว้าบ่ออก
ครับ
จักเป็นหยังว่าซั่น
โอ
อยากเว้าจังห้ยังนี่เพิ่นวาจั่งซั้น
บ่
เอ้า
อันนี้ก็ที่จริงตั้งแต่ผมเข้าไปมื้อที่แรกเลาก็เว้าสู่ผมฟังอยู่
ครับ
อันนี้นะ
ว่าอยากเว้าซี้นี่
แม่นแต่ว่าเลาก็บอกว่า
คันเว้าเพิ่นสิว่าแก้ตัวสิบ่
บ่อยาก แม่นบ่อยากให้เว้าออกไปดอก
เลาว่าเลาเว้าข้อยมื้อเช้าวาจั่งซั้นล่ะโอ้คันเว้าสิว่าแก้ตัวเนาะเพิ่นว่า
อา ก็เลยว่าบ่อยากให้เว้าออกไปดอกจั่งใดก็
อืม
สิหาว่า เออเดี๋ยวพอเลขออกมาแล้วสิแก้ตัวไป
อืม
จั่งเว้า
จั่งซั้นจั่งซี้
อืม
หั้นนะ
บ่บ่ที่ที่ที่จริงแล้วก็แม่นอีหลีล่ะเพราะว่า อ่า มันไปประกอบกอบกันกับแม่ครูซื้อได้
ครับ
พอดีเนาะ
ครับ
แม่ครูรู้ได้จั่งใดว่ามีเลข95อยู่บะเอ่ออยู่เสาสีมาซั้น
เอ้าก็มีปู่มาส่ำเด้ปู่มากระซิบเด้
แม่นบ่ซั้น บ่แม่น นั่นล่ะคันสิเว้าไปแล้ว
เออ ปู่มากระซิบ
มันเป็นสิ่งที่ลี้ลับเหลือเชื่ออยู่เดะ
แม่น
รู้ได้จั่งใดแม่ครูรู้ได้จั่งใดจั่งใด
รู้ได้
คิดได้คิดดีจั่งใดไปย่างเบิ่งต้นสีมาแม่นบ่
แม่น
มีเลข95อยู่หั้นเสมามีสี่หลักนี่
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ในความที่แม่ครูเลาบ่มักสี่
ครับ
ในขณะนั้นเนาะเราก็เลยบ่เว้าไปหน้ามาหลังดอกเออแต่ว่าที่จริงแล้วเราก็ลืมเอามาเว้าสู่กันฟังเนาะ
บ่ได้เอามาวิเคราะห์
เออบ่ได้เอามาวิเคราะห์ซะ
อย่าว่าแต่แม่ครูเถาะบ่มักสี่น่ะ
อืม เพราะว่าจั่งใดเนี่ยข้อยคิดว่าข้อยใส่ถุงส่งไว้แล้ว02นะข้อยก็เลยบ่เว้าหยังดอก
เออ
อย่าปากมันสิเคลื่อนในใจข้อยคิดว่าอย่าเว้าเรื่องสี่มาโดยเด็ดขาดมันสิเคลื่อน
เออ แม่น นั่นล่ะ
ในใจข้อยคิดไว้แล้ว
แม่ครูก็วางสันเพราะแม่ครูจัดหาเก่าหลายแล้วเก่าหาหา
อืม อืม เออ อืม
ผม
เก่า
ผมพยายามสิบ่เว้าไปถึงตัวอื่นเนี่ยนะเพราะว่า
อืม เพราะสิบั่นทอนความรู้สึกเจ้าของ
แม่นตั้งแต่เจ้าของ เพราะว่าเจ้าของก็จับไว้แล้วเนาะ
อืม อืม
เออ เต็มกระเป๋าแน่นอายัดอยู่เนาะจักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ
อืม ข้อยยิ้มไว้แล้วมื้อเลขออก
เออไหน
โอ้ยข้อยยิ้มไว้แล้วแม่นจั่งใดมาแท้เด้อ 95นี่อย่างน้อยๆนี่
บ่ เออ เออ
ต้องมีสองวันต่อไป
ต้องมีสอง
สองแสนอ่าเก้าห้า
อืม บัดสุดท้าย
เลขเลขบัตรฟังบัตรสุดท้ายบัตรมีเก้าหาอยู่แต่ว่าหั้งบ่บ่มีหามาเติมอีกเนาะว่ามันที่จริงข้อยคิดว่ามันสิห้าเก้าห้าจังซั่นก็บ่เนาะแม่นบ่
เออ พอออกมาห้าเก้าสี่เป็นไงบัดนี้
ห้าเก้าสี่ลดแต้มหนึ่งสวัสดีครับว่าซั่นดอก
หงายหลังตึม
เออ อ่ะ
เออ
เอาสั่นตัวเนาะ
ครับ
อ่าเฮาก็มาแจ้งข่าวซ้ำนี่แหละ
ครับผม
FC มีความคิดเห็นแตกต่างจังได
ครับ
นะครับ ในเรื่องปัญหาของอาจารย์
ครับ
เนาะอันนี้บ่แม่นมาแก้หน้าแทนอาจารย์อาจารย์เพิ่นเว้าจังไดเฮาก็เว้าซั่นที่จริงอาจารย์กำชับว่าหมู่เจ้าอย่าเอาไปเว้าเด้อเพราะว่าเพิ่นสิว่าข่อยแก้โตเด้
น่ะ
หมู่เจ้าอย่าเอาไปเว้าโดยเด็ดขาดแต่ว่าก็อดเว้าบ่ได้เพราะว่ามันสอดคล้องกันกับแม่ครูสัมผัส
ครับ
ก็เลยเว้า
ครับ
มาสอดคล้องกับความฝันแม่ครูที่เห็นมียิ่งสี่คนอยู่หน้าประตูโขงเพราะฉะนั้นเฮาเป็นหยังก็บ่คิดว่าสี่มาแน่นอน
ครับ มายืนยิ้มอยู่แล้วเนาะ ครับ
สี่มาประกบทั้งมาประกอบกันครับว่าเอ้อแม่ครูเอาสี่ไปทิ่มแล้วล่ะบ่น่าสิมาดอกกะมันสิบั่นทอนจิตใจเจ้าของก็เลยบ่เว้าเรื่องสี่เลย
ครับ
ก็เลยสวัสดีครับ เนาะอ้าวสั่นตัวคอมเมนต์มาเด้อครับ
ครับ
เด้ออ่า
ปัญหาเนาะ
ปัญหานี่คอมเมนต์มานะครับ
ครับ
อ่าถือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็ถือว่าแบ่งปันกัน
ครับ
อย่าลืมทุกคำเว้าที่เว้าไปนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องนำเสนอเพื่อเปลี่ยนแนวทางเท่านั้น
แมน แมนครับ
ค่ะแม่ครู่
ครับ
ครับ
จะมี EP สองอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาบอกแม่ครู่แล้ว
มาว่าอีกแล้วบ่
ค่ะ
ปูน่ะ
ปูค่ะ
เนี่ยอ่ะจังไหนก็ค่อยติดตามแม่ครู่ว่าแม่ครู่ฝันมาจังไหนอ่าพุ่มวัดอาจารย์ไข่เนี่ย
ครับ แมน
ค่ะ
มาเข้าฝันแม่ครู่แล้ว
บุ้ยแต่ว่าแม่ครูเล่าความฝันให้ผมฟังแล้วป๊าด
คนชิงลุกเลย
บ่ลุก
บ่โอ้ข่อยก็รุ่นให้เจ้าคนชิงลุกอยู่
ลูกปวดแต่
ว่า
ป๊าดคือ
นั่งบ่
มันชัดอะ
ชัดเจน
ชัดเจนเลยล่ะ
โอ้โหเอาเอาฝ้าฟังแม่ครู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝ้าไปฟังแม่ครู่